เรื่องเล่าจากหน้าไพ่ รายการ Podcast ที่จะหยิบยกเคสของไพ่ของลูกดวง รวมถึงประสบการณ์จากตัวอูเอง เอามาเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับ EP 2 นี้นะคะ จะมีชื่อตอนว่า จะทำยังไง ให้เราเนี่ยเลิกคิดถึงคนคนนั้นได้สักที คนคนนั้นที่ว่าคือใคร คนคนนั้นที่ไม่สามารถอยู่เคียงข้างเราแล้ว คนคนนั้นที่เราไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ คนคนนั้นที่เราอยากจะลืม อูเชื่อว่าคนที่มาฟังคลิปนี้ น่าจะมีคนที่อยู่ในใจ อยากจะเอาคนคนนี้ออกจากใจ ออกจากหัวสมองให้ได้ แต่ยิ่งพยายามในการดึงเขาออกจากหัวสมอง มันยิ่งเกาะในหัวของเรามากขึ้น ความคิดเป็นสิ่งหนึ่งที่เราห้ามไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งเราพยายามในการบังคับมันน่ะ มันยิ่งทรมานหัวใจเรา ทรมานความคิดความรู้สึกของเรา หลายๆครั้งนะคะ เรามีความคิดที่ว่า มันไม่ใช่ความคิดหรอก มันเป็นคำถามมากกว่า อยู่ห่างกันอย่างเงี้ย เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาเสียดายเราบ้างไหม เขานึกถึงความดีของเราบ้างไหม เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรอ ทั้งๆที่ใจของเราอะรู้สึกกับเขา เสียใจกับเขา จนไม่เป็นอันทำอะไรแล้ว ทำไมเขาดูเฉย ทำไมเขาไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต กับการมีคนอื่น แต่กับเรา ทำไมเป็นเราคนเดียวอะที่เรากลับมานั่งทุกข์กับความรู้สึกแบบนี้ เขาไม่คิดอะไรบ้างเลยหรอ คำถามนี้มักจะเป็นคำถามที่คนที่มาดูดวงส่วนตัว มาถามกับอูค่ะ เรามาพูดถึงความเป็นจริงนะ คนที่คิดจะอยู่ กับคนที่คิดจะไป ความคิดของสองคนน่ะ มันต่างกันไหมคะ ต่างกันสิ ต่างกันโคตรๆเลย เคยมีประโยคนึงอะค่ะ ฉันหาเหตุผลที่จะทน เธอหาเหตุผลที่จะไป อันเนี้ยมันเป็นเพลงเพลงหนึ่งในยุคแบบ 90 น่ะ ซึ่งอูจำชื่อไม่ได้ แต่มันเป็นท่อนที่มันใช่มากๆเลยค่ะ เวลาที่เราตั้งคำถามว่า คนที่เลือกที่จะทิ้งเราไป ปล่อยเราไป เขาไม่คิดถึงเราบ้างเลยเหรอ เขาไม่มีใจให้เราบ้างเลยเหรอ เขาไม่นึกถึงความดีของเราบ้างเลยเหรอ ทำไมเขาถึงใจร้าย ทำไมเขาไม่คิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำให้ เพราะสิ่งเหล่านี้เราคิดถึงเขาตลอด มันต่างกันไงคะ เรา คิดถึงใจเขาตลอด เราเสียดายเขา เรารู้สึกคิดถึงเขาตลอดเวลา แต่มุมของคนที่จะไป ถ้าเขาคิดแบบคุณน่ะ หรือคิดแบบเราที่ว่า เสียดายเรานึกถึงเราความดีนู่นนี่นั่น ถ้าเขาคิดแบบนั้นจริงๆเขาจะไปอะคะ อันนี้เราพูดตามแบบเหตุผลง่ายๆเลยนะ แน่นอน มุมที่เขามอง มุมที่เขาคิด เขาคิดต่างจากเราแน่นอนค่ะ คนที่อยู่ มันจะหาเหตุผลหลายๆอย่างในการ support ในการมีอยู่ ในการที่จะเลือกอยู่ตรงนี้ กับสิ่งเดิมๆ ต่อให้สิ่งเดิมนั้นแย่ปานใด แต่คนที่จะไป สิ่งที่เขามองคือ ข้อเสียค่ะ ข้อเสีย สิ่งไม่ดี ความผิดพลาด แม้เล็กน้อย มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่คิดจะไป เพราะใจของเขาไม่ได้คิดจะอยู่ไง ดังนั้น สารพัดเหตุผล จากเคยดี วันนี้ไม่ดี แม้แต่เหยียบมด มันก็ยังกลายเป็นเหตุผลโลกแตกได้เลย ถูกไหมคะ ก็คนมันคิดจะไป เขามองหาแต่ข้อเสีย และ ทุกอย่างที่ทำให้เขาสามารถไปจากคุณได้ โดยที่เขา ไม่รู้สึกผิด หรือรู้สึกผิดให้น้อยที่สุด การที่เราจะทำให้คนคนหนึ่ง ไร้ค่าสำหรับเราได้ หรือเราสามารถเดินจากคนคนหนึ่งได้ง่ายๆ คนคนนั้นต้องไร้ค่าสำหรับเราค่ะ คนคนนั้นต้องดูเป็นตัวร้ายในสายตาเราจนเราไม่อยากจะทน ไม่อย่างนั้นมีแต่ความดี ฉันชั่ว เราจะออกมาเหรอคะ ไม่แน่นอน คนเราทุกคนต้องการแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละ แต่คนทุกคนน่ะ จะมีความต้องการเป็นที่ตั้ง ส่วนเหตุผล ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง เขาจะพยายามค้นหา เพื่อมา support ในสิ่งที่เขาปรารถนาหรือเขาต้องการ ดังนั้นนะคะ การที่คนคนหนึ่งเขาพยายามในการปาความผิดหลายๆอย่าง หรือที่มีคำเรียกหนึ่งที่ว่า gaslighting การโยนความผิด การทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่ รู้สึกผิด รู้สึกดาว รู้สึกเหมือนนักโทษทางความรู้สึก เพื่อให้ตัวเขา รู้สึกผิดน้อยที่สุดในการกระทำกับคุณ เพราะมันมีเหตุผล หรือความไม่ดีของคุณที่ทำให้ เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำร้ายคุณ ได้อย่างไม่ต้องรู้สึกผิด ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การทำสงครามกันน่ะ คุณคิดว่าทั้งสองฝ่ายอะรู้ไหมว่านี่คือมนุษย์ รู้ไหมว่าปลายทางของพวกเขาอะ ของศัตรูอะ มีลูกมีเมีย มีครอบครัว อยู่ ทุกคนรู้ค่ะว่านี่คือมนุษย์ แต่ทำไมเราถึงสามารถฆ่ามนุษย์ด้วยกันได้อย่างง่ายดาย นั่นเป็นเพราะว่าการปลูกฝัง การใส่ความคิดลบว่านี่คือศัตรู ถ้าเราสามารถจัดการศัตรูได้ เรามองคนคนนี้เหมือนไม่ใช่คนได้ เรามองคนคนนี้เหมือนเป็นตัวร้ายตัวโกงที่เราต้องกำจัดจัดการ แล้วฉันคือฮีโร่ มันอาจจะเป็นความคิดเดียวกัน การที่เราสามารถทำร้ายคนคนหนึ่งได้ มันก็คือการใส่ความคิด การตราหน้า การทำให้คนคนนี้ไม่ดีที่สุดในสายตาของเรา ดังนั้นถึงได้กลับมาที่คำถามค่ะว่า เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ เราถึงจะเลิกคิดถึงคนคนนี้ได้สักที ก่อนที่เราอ่ะ จะหยุดในการคิดถึงคนคนนี้ เราก็ต้องเลิกในการตั้งคำถามก่อนค่ะว่า เขาทำไมเขาทำแบบนั้น ทำไมเขาทำแบบนี้ เลิกตั้งคำถามค่ะ เพราะคำถามพวกเนี้ย มันไม่มีคำตอบอะไรตายตัว หรือคำตอบที่มันออกมา ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะกลับมาในเวลานี้ซะหน่อย เราแค่รู้สึก ในการมีคำตอบที่ support จิตใจว่าอ๋ออย่างน้อยเขาก็ยังมีความรู้สึกต่อเรานะอย่างน้อยเขายังมีความนึกถึงต่อเรานะมันเป็นคำตอบที่ปลอบประโลมหัวใจเราอะค่ะ แต่ การกระทำหรือสิ่งที่เป็นณเวลาเนี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างเราซะหน่อยไม่ว่าเหตุผลใดๆประการใดก็ตามอะ เราดูกันที่ปลายทางเลยค่ะว่าณเวลานี้เขาเลือกใครณเวลานี้เขาทำอะไรณเวลานี้เขาอยู่กับใครสิ่งที่เขาทำกับเราตอนนี้คืออะไร สิ่งที่เขาทำกับเราณเวลานี้ มันคือการที่ไม่ได้อยู่กับเรา การที่เขาไปเลือกคนอื่น สารพัด เหตุผลสารพัดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เขาไม่ได้อยู่เคียงข้างเราแล้ว เขาไม่ได้มานั่งดูแล้วว่าเราจะเป็นจะตายอะไรยังไง ดังนั้นการที่เราอ่ะจะหมกตัวกับการคิดถึงว่าเขาจะคิดยังไงเขาจะรู้สึกยังไง ถามได้ค่ะถามไพ่ได้หมอเองก็ตอบได้ แต่ถามว่ามันจะมีประโยชน์แค่ไหน นอกจากทำให้เราวนมากขึ้น นะคะคำตอบนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ค่อนข้างที่จะเหมือนตัดช่องทางการทำมาหากินของตัวเองเหมือนกันนะ แต่ก็ อย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าใครที่ไม่ได้อยากจะดูดวงส่วนตัวสิ่งที่อุ๊จะให้คำแนะนำก็คือ แนวๆนี้แหละนะคะอยากจะให้คุณมีสติมากขึ้น เพราะว่ากว่าที่อุ๊จะมีสติหรือมีคำแนะนำให้กับใครได้อะค่ะ อุ๊เองก็ต้องผ่านความ เจ็บปวด ผ่านเรื่องราวหลายๆเรื่องมาด้วยตัวเองทั้งนั้นน่ะอุ๊ถึงได้สามารถที่จะพูดได้ อุ๊ก็เคยอยู่ในจุดนั้นเหมือนกันคิดวนเวียน ทำไมเขาทำแบบนี้กับเรา แต่พอเราคิดเยอะๆค่ะมันเหมือนเรารีรัน ในขณะเดียวกันเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ให้เรา จัดการแล้วอะ เราไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้อะ เขาอาจจะไปมีความสุขแล้วอะแต่เราก็ยังรีรันความคิดของเราวนไปวนมาวนไปวนมา ประโยชน์คืออะไร ไม่มี แต่ถามว่าหยุดได้ไหมหยุดไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่อูจะแนะนำเพิ่มเติม นะคะ หลังจาก จุดนี้คือ การวางกรอบความคิดใหม่ค่ะ นี่คือคำแนะนำแล้วนะ ที่ถามว่า เราจะทำยังไงให้เรา เลิกคิดถึงคนคนนี้สักที เราต้องเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่ค่ะ การที่เรากำลังคิดถึง การที่เรากำลังวนเวียนเรื่องของคนคนหนึ่งอะ นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังรู้สึกสูญเสีย เรากำลังรู้สึกถูกทอดทิ้ง ซึ่งไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังลบอะ และมันทำให้เราอยากจะรู้คำตอบในการที่เขาทำแบบนี้กับเรา เขาไม่เห็นคุณค่าของเรา เรากำลังวางกรอบในเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคำว่าสูญเสีย และเท่ากับคุณกำลังไร้ค่า เพราะคุณถูกทิ้ง แต่ถ้าคุณวางกรอบความคิดใหม่ คนคนนี้หายไปจากเรา คนคนนี้ไปเลือกคนอื่น คนคนนี้ต้องจบไปจากเรา มันคือช่วงเวลาแห่งการที่คุณจะได้กลับมาตั้งสติและดูแลตัวเองได้อีกครั้ง เขายังหามุมมองที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวคุณได้ ตัวคุณเองก็ต้องหาในมุมมอง หรือมองในความเป็นจริงเลย หยุดก่อน คิดถึงเรื่องราวดีๆระหว่างเรากับเขา หยุดก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปคิด คิดถึงปัจจุบันในสิ่งที่เขาทำกับเราก่อน เขาเลือกจบไปแล้ว เขาเลือกเดินออกไปจากเราแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ โอเค ณ เวลานี้เขาไม่ได้อยู่เคียงข้างฉันละ ฉันจะต้องอยู่กับตัวเองละ ดังนั้น มันคือช่วงเวลาดีๆ ในการที่ฉันจะได้ใช้ชีวิต รวมถึงการตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต บางคนนะคะ ดูแลคนอื่น จนลืมความต้องการของตัวเอง รับใช้ความฝันคนอื่น จนลืมว่าตัวเองทิ้งความฝันที่เคยอยากจะได้หรือตั้งใจไปนานแล้ว บางครั้งการมีครอบครัว บางครั้งการดูแลใครสักคนน่ะ เราทุ่มไปมาก จนเราลืมมองตัวเองไงคะ ความสุขของเราคืออะไร เราเคยดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่า เราเคยอยู่ในจุดที่เรารับใช้ตัวเองบ้างหรือเปล่า รับใช้ตัวเองในที่ว่านี้คือ ดูแลความฝันของตัวเอง สิ่งใดที่เธออยากทำ ฉันจะเป็นคนทำให้เธอ สิ่งใดที่ฉันอยากจะกิน ไปซื้อ สิ่งใดที่ทำแล้วเธอมีความสุข เธอประเคนให้ตัวเองบ้างสิ บางคนนะคะ ทำให้คนอื่นจนแบบเคยตัว แต่กับตัวเองอะอะไรก็ได้ มันคือกฎของโลกใบนี้นะคะ โลก ใบนี้หรือคนรอบข้างอ่ะ มันสะท้อนความเป็นตัวเรา การที่เราทำกับคน เราทำดีๆให้กับคนอื่น นั่นเป็นเพราะว่าเราต้องการการเป็นที่รัก เราต้องการ ใช้คำนี้เลยนะ เราต้องการการเป็นที่รัก ทั้งๆที่ใจเรา ยังไม่ได้รักตัวเองมากพอ แต่เราขวนขวาย จากสิ่งที่อยู่ภายนอก ดังนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณจำเป็นจะต้อง คิด และวางกรอบมันคือคุณไม่ได้สูญเสียอะไร คุณแค่มีโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ ในการที่คุณได้มีโอกาสทำทุกอย่างเพื่อตัวเองบ้าง หรือทำอะไรโดยที่ไม่มีเขามาเป็นจระเข้ขวางคลอง ไม่มีเขามาอีกเป็นอีกหนึ่ง factor ที่ทำให้สิ่งที่คุณอยากทำมันล่าช้า คุณไม่ต้องปรึกษาอะไรใคร คุณสามารถทำทุกอย่างตามสิ่งที่คุณฝันหรืออยากจะเป็น คุณไม่ต้องรอให้ใครมาทำทุกอย่างให้กับคุณ คุณสามารถทำทุกอย่างให้กับตัวเอง หากเราสามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ การที่เราร้องขอจากคนอื่น มันจะน้อยลงค่ะ การที่เรา ขวนขวายคุณค่าจากคนอื่น มันจะน้อยลง เพราะฉันเข้าใจตัวเอง เพราะฉันสามารถเติมเต็มตัวเองได้ อย่าเติมเต็มให้ใคร จนลืมไปว่า เฮ้ย ตัวคุณเองอะ ก็ต้องการการเติมเต็มจากตัวของคุณเองเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะเป็น ความเข้าใจตัวเองอะ สิ่งเหล่านี้อะค่ะ เราขอจากใครไม่ได้นะคะ เราต้องขอจากตัวเอง มันไม่มีใครจะสามารถยืนอยู่เคียงข้างเราได้ตลอด ตัวเราทั้งนั้น ที่จะอยู่กับตัวเราเองจนนาทีสุดท้ายของชีวิต ใครมันจะเดินออกไปจากชีวิตเราอะ มันเดินออกไปได้นะคะ เราไม่ได้ใช้ลมหายใจเดียวกับเขาค่ะ เราหายใจผ่านรูจมูกสองรูของเรา เราเดินด้วยสองขาของเรา เราใช้ชีวิตของเราด้วยตัวของเรา แค่คนคนหนึ่งมันเข้ามามีอิทธิพลกับใจเรานะช่วงหนึ่ง เสียใจได้ แต่อย่าจม แต่อย่านาน เพราะชีวิตอะค่ะ มันมีแค่วันนี้ พรุ่งนี้ อดีตมันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วอะค่ะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ ต่อให้คุณจะโหยหวนปานใด ต่อให้คุณจะเศร้าปานใด แก้ไขไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่คุณจะอยู่กับมัน ในสักวันมันอาจจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีๆในวันที่ใจของคุณแข็งแรงขึ้น แต่ณเวลาเนี้ย คุณต้องไม่คิดว่าตัวเองถูกทิ้ง คุณต้องไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ย กำลังสูญเสีย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่าสูญเสียในใจของเราปุ๊บอะ เราจะกลายเป็นเหมือนผู้ประสบภัยอะ ฉันรู้สึกแย่ หรือว่าฉันกลายเป็นเหยื่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม เนาะ นี่มันคือโอกาสหนึ่งในชีวิตที่ฉันจะกลับมาอยู่กับตัวเอง ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ความฝันสิ่งใดที่ฉันไม่เคยทำ ฉันจะทำ สิ่งใดที่ฉันอยากจะกิน ฉันไม่เคยกินสักที ฉันจะต้องเอามาดูแลอีตานี่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็มาดูแลตัวเองบ้าง และถ้าใครกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย enjoy เลยค่ะ คุณยังมีคนข้างๆ อย่างลูกของคุณนะคะ คุณจงให้ความสำคัญกับเขา ให้เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนของคุณได้ โลกใบนี้มันมีสิ่งที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีหรือไม่ดี มันจะกลายเป็นความทุกข์หรือความสุข ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางกรอบหรือให้คุณค่ากับเรื่องนั้นแบบไหน ดังนั้นการคิดถึงใครสักคนมันไม่แปลกค่ะ แต่ถ้าการคิดถึงนั้นมันมาพร้อมกับความทรมานน่ะ เราก็วางกรอบใหม่ค่ะ คุณไม่ได้สูญเสียอะไร คุณกำลังมีโอกาสในการที่จะใช้ชีวิตใหม่ เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา มันคือเรื่องของเขา แต่ฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากนี้ในทุกๆวัน ฉันจะเป็นผู้เลือกในทุกอย่างให้กับชีวิต ปลายทางอะค่ะ ไม่ว่ามันจะอยู่แสนไกลเบอร์ใดอะ แต่อย่าลืมนะคะ ระหว่างทาง คุณต้องมีความสุข เพราะความสุขมันจะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต และความสุขเนี่ยมันจะ กลายเป็นสิ่งที่คุณ แผ่ขยาย และทำให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจคุณห่อเหี่ยว ชีวิตของคุณรู้สึกแย่ คุณก็จะวังวนกับการโชคร้าย โชคร้าย มีแต่เรื่องแย่ๆในชีวิตฉันหรอ เพราะทุกอย่างมันเริ่มจากความคิดของคุณ นะคะ ขอจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จาก EP นี้นะคะ